เรียนจนจบไม่เคยเข้าห้องสมุดเลยมันเป็นไปได้อย่างไรในระดับมหาวิทยาลัยนะคะระดับอุดมศึกษาเช่นเดียวกันกับอาจารย์ นะคะเพื่อนร่วมงานนะคะคนคุ้นเคยกันหน่อยวิ่งเข้ามาแตะไหล่เลยบอกว่าฉันอยู่ที่นี่มา10 กว่าปีฉันไม่เคยเข้าไปห้องสมุดเลย นะคะนี่คือ2ความคิดเห็นซึ่งเราถือว่ารุนแรงมากสำหรับคนทำงานห้องสมุดซึ่งแค่2ประโยคตรงนี้มันสะท้อนอะไรกับเราแล้วนะคะมันบอกได้เลยว่า ทุกคนเขาอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งเรา ถูกไหมคะคนทั้งมหาวิทยาลัยสามารถเดินไปข้างหน้าได้โดยไม่จำเป็นต้องมีห้องสมุดก็ได้ นะคะนี่คือสถานการณ์ของห้องสมุดเพราะนั้นเราต้องกลับมาทบทวนใหม่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคน ซึ่งเป็น stakeholder ใหญ่ของเราเลยเนี่ยถึงมีความรู้สึกแบบนี้นะคะแล้วถ้าเหตุการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเราจะอยู่ได้อย่างไร นะคะก็นำมาซึ่งการดำเนินการกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ นี่เป็นข้อมูลเชิงตัวเลข quantitative data นะคะเอาสถิติย้อนหลังกันมาดูเลย3ปีผู้ใช้บริการเดินหายไปจากเราปีละ2 ถึง 3 แสนคนต่อปี นี่คือตัวเลขนะคะถ้าเราปล่อยให้เดินหน้าต่อไปอีกกราฟตัวนี้ก็จะเริ่มติดดินไปเรื่อยๆเริ่มเห็นนิดนึงนะคะแต่ตัวเลขที่วิ่งขึ้นคือเกิดจากที่คนทำงานเดินเข้าเดินออกเคาน์เตอร์มันก็นับคนทำงานเดินเข้าเดินออกก็มีตัวเลขขึ้นนิดหน่อยแต่เกิดจากแค่คนทำงานเดินเข้าเดินออก เราก็มานั่งมองหน้ากันทุกวันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนทำงานต้องตระหนักแล้วว่า เราจะทำกันอย่างไรนะคะเราเริ่มต้นด้วยการรวบรวมข้อมูลจากทุกภาคส่วนทั้งบุคลากรนะคะโดยอาจารย์ภายในนะคะมหาวิทยาลัยทุกคณะนะคะอันนี้คือบุคลากรของคือคนทำงานนั่นเองนะคะแล้วก็ภายนอกคือจากคณะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราทั้งหมดนะคะนี่คือภาพบรรยากาศที่เราไปเยี่ยมทุกคณะพบผู้บริหารพูดคุยเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วคณะอยากได้อะไรจากห้องสมุดอยากให้เราทำอะไรได้นะคะความต้องการของท่านคืออะไรนะคะนี่ก็เป็นเพียงภาพตัวอย่างนะคะที่เราไปเยี่ยมชมเราสรุปสาเหตุของปัญหาได้เยอะแยะมากมายนะคะแต่ขอนำมานำเสนอเฉพาะประเด็นใหญ่ๆนะคะโครงสร้างองค์กรเราซ้ำซ้อนทำให้เกิดประเด็นปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวท่านจะเห็นภาพว่ามันซ้ำซ้อนอย่างไรนะคะโอ้ขอโทษค่ะนี่เป็น ขออภัยนะคะ เป็นมีปัญหาเรื่องฟอนต์นิดหน่อยนะคะดูง่ายๆแล้วกันนะคะมันซับซ้อนจริงๆตอนนี้ซ้อนกันให้เห็นเลยนะคะกลัวว่าท่านผู้เข้าร่วมประชุมจะไม่เห็นว่ามันซ้อนกันนะคะ7ฝ่าย27งานนะคะเป็นโครงสร้างที่ใหญ่มากแล้วดูในส่วนที่ซ้ำซ้อนเอาดูสีแล้วกันนะคะสีที่แตกต่างสีส้มๆนี่คือลักษณะงานที่ซ้ำซ้อนกระจัดกระจายอยู่ตามฝ่ายต่างๆทำให้ขาดความต่อเนื่องไม่ประสานงานกันนะคะสีเขียวเห็นไหมคะกระจัดกระจายอยู่ดูแค่สีแล้วกันนะคะเราไม่มีเวลาลงไปอ่านรายละเอียดข้างในนะคะสีฟ้าเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะเราเห็นความซ้ำซ้อนของลักษณะงานกระจายอยู่ทั่วไปหมดแล้วไม่มีการประสานงานกันนะคะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเห็นไหมคะจากโครงสร้างที่ซ้ำซ้อนมันส่งต่อมาเรื่องของการประสานงานนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้รับการส่งต่อก็สั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเกิด อะไรอีกคะขั้นตอนการปฏิบัติงานไม่สมบูรณ์เพราะนั้นทุกจุดมีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วส่งผลถึงในเรื่องของการใช้บริการของผู้ใช้บริการนั่นเองนะคะขาดการสื่อสารกับผู้ใช้บริการผู้ใช้บริการไม่เคยรับข้อมูลข่าวสารหรือได้รับบ้างนะคะแต่คนส่วนน้อยที่ได้รับมหาวิทยาลัยนเรศวรเรามีนิสิตปัจจุบัน 26,000 กว่าคน นะคะแต่ข้อมูลข่าวสารที่เราส่งถึงไปผู้ใช้บริการเนี่ยเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่รับทราบ อันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดนะคะคือพฤติกรรมปัจจุบันของผู้ใช้บริการเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากนะคะทุกคนนิยมอยู่บนโลกของดิจิทัลอยู่บนโลกของออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้บริการแล้ววิ่งเข้าไปหาผู้ใช้บริการตรงนั้นนั่นนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงการให้บริการต่างๆของเราเยอะแยะมากมายนะคะแนวทางในการแก้ไขเราทำอย่างไรเราเริ่มต้นจากการปรับปรุงโครงสร้างเลยนะคะโดยผ่านความเห็นชอบของบุคลากรทุกคนนะคะทำแบบมีส่วนร่วมเป็นทุกขั้นเป็นขั้นเป็นตอนนะคะปัจจุบันการปรับโครงสร้างของเราได้ประกาศในราชกฤษฎีกาเรียบร้อยนะคะถูกต้องตามกฎหมายนะคะก็เหลือเพียง3ฝ่าย7งานเท่านั้นนะคะ3ฝ่าย7งานเท่านั้น เราทำอะไรต่อคะเราเน้นการให้บริการเชิงรุกเยอะแยะมากมายนะคะอันที่หนึ่งคือยกเลิกกฎระเบียบ นะคะเราพูดว่าการแต่งกายเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของการเรียนหนังสือไม่ใช่อุปสรรคของการอ่านหนังสือถูกไหมคะคุณจะอยู่ในชุดไหนก็ได้เข้ามาเถอะจากเมื่อก่อนอยู่ในชุดกีฬาวิ่งมาคืนหนังสือยังเข้าไม่ได้เลยใส่ขาสั้นก็เข้าห้องสมุดไม่ได้นะคะเราบอกว่ายกเลิกทั้งหมดเด็กจะมาในชุดไหนขอให้มาเถอะ ขอให้เขาเข้าห้องสมุดคุณจะเข้ามาทำอะไรขอให้เข้าห้องสมุดเพราะนั้น สิ่งแรกเลยนะคะ วัตถุประสงค์การปรับรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายเราต้องการดึงคนกลับเข้าห้องสมุดดึงคนกลับมาก่อนเขาจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ดึงคนกลับเข้ามาแล้วเราค่อยๆสอดแทรกนะคะใส่ทุกอย่างตามที่เราต้องการเข้าไปได้นะคะ นี่เป็นภาพที่เราก็เห็นกันนะคะ
ผมกดให้อาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะนะคะแล้วเราเพิ่มในเรื่องของ one stop service นะคะก็คือบริการผู้ใช้บริการในทุกๆส่วนเลยนะคะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้บริการนะคะถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการเปิดบริการ 24 ชั่วโมงก่อนสอบปลายภาค 1 เดือนปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างมากผู้ใช้บริการบอกเรียกร้องบอกเปิดทั้งปีเลยได้ไหม นะคะเราก็บอกขอไว้ก่อนนิดนึงนะคะตอนนี้ทุกคนบอกอยาก midterm ก็อยากให้เปิดถ้า midterm เปิดด้วยคือเราเปิดทั้งปีละนะคะก็เลยขอเอาไว้ก่อนนิดนึงนะถัดไปเลยนะคะอันนี้เป็นภาพบริการนะคะที่ช่วง 24 ชั่วโมงจะเห็นว่า เด็กมากินนอนกันอยู่ในนี้นะคะเด็กจะอยู่ในสภาพไหนไม่เป็นไรขอให้อยู่ขอให้อ่านนะคะมาเลยนะคะเพราะนั้นเราจะเห็นภาพแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะนี่อีกเช่นเดียวกันสังเกตนิดนึงนะคะมีโต๊ะญี่ปุ่นแทรกตามชั้นหนังสือละเพราะว่าที่นั่งไม่พอเราก็ซื้อโต๊ะญี่ปุ่นมาเสริม นะคะตอนนี้มีโต๊ะญี่ปุ่นน่าจะเกือบ3 โหลแล้วค่ะนะคะถัดไปอีกนะคะเพิ่มนะคะเรามีโซน 24 ชั่วโมงโซนนี้ เป็นโซนหนึ่งที่เรากั้นแยกต่างหากไม่ปิดเลยตลอดทั้งปีเด็กจะมานั่งเมื่อไหร่ก็ได้เราพบว่าได้รับความนิยมสูงมากตอนนี้แน่นจนขนาดผู้ใช้บริการแย่งกันทะเลาะระหว่างเด็กป.ตรีป.โทป.เอกแย่งที่นั่งกันนะคะอันนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างยิ่งเช่นเดียวกันต่อไปเลยนะคะ เราจัดนิทรรศการหนังสือน่าอ่านการทำงานห้องสมุดส่วนใหญ่เราจัดนิทรรศการหนังสือใหม่ถูกไหมคะซึ่งถือว่าเป็นส่วนน้อยของจำนวนหนังสือทั้งห้องสมุดนะคะแต่เราเล็งเห็นถึงการใช้ประโยชน์จากหนังสือที่มีอยู่นะคะคนเยอะมากคนส่วนใหญ่บอกไม่ได้ว่าตัวเองอยากอ่านหนังสืออะไรเราก็จัดนิทรรศการตามเทศกาลต่างๆแล้วดึงหนังสือที่มีอยู่แล้วดึงออกมาจากชั้นแล้วมาวางพอคนเห็นเดินผ่านมาก็หยิบเอาไปยืมไปอ่าน นี่เป็นการกระตุ้นการใช้หนังสือการอ่านหนังสืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะถัดไปเลยนะคะ การจัดตั้งเครือข่าย NURENET ทุกคณะมีห้องอ่านหนังสือนะคะซื้อหนังสือเข้าไปไว้แต่สมัยก่อนต่างคนต่างทำตอนนี้เราก็เชื่อมโยงเป็นระบบแคตตาล็อกเดียวกันนะคะให้สามารถค้นหนังสือและมองเห็นหนังสือทั้งมหาวิทยาลัยนะคะถัดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มีการนำเอาบรรณารักษ์ทุกคณะนะคะมาอบรมนะคะมาส่งเสริมทักษะต่างๆให้เขานะคะทุกเราตามลงไปพัฒนาถึงในระดับคณะเลยนะคะถัดไปเลยค่ะ เราต่อยอดด้วยเทคนิคด้วยบริการการนำส่งหนังสือระหว่างห้องสมุดคณะผู้ใช้บริการบางคนบอกสาเหตุหนึ่งที่ไม่เข้าห้องสมุดคือ ร้อนไม่มีเวลาไปไปแล้วไม่มีที่จอดรถขี้เกียจเดินทางนะคะอย่างนี้เป็นต้นเราก็บอกต่อไปนี้ไม่ต้องเราพัฒนาโปรแกรมไว้บนเว็บไซต์อยากใช้บริการยืมหนังสืออะไรคีย์เข้าไปบอกเลยนะคะอยากได้หนังสือจากคณะไหนจะรับที่ไหนเดี๋ยวเรามีรถนำไปส่งให้ถึงที่นะคะถัดไปเลยนะคะนี่ฮะมีรถนำไปส่ง pre-order ผ่านนะคะก่อน 11 โมงเช้าไม่เกินบ่าย 2ท่านได้รับหนังสือที่คณะที่ท่านระบุไว้อ่านเสร็จคืนตรงไหนก็ได้นะคะไม่ต้องไปคืนถึงที่คืนตรงไหนก็ได้ค่ะทุกที่จะรับหนังสือท่านคืนนะคะถัดไปเลยนะคะ อบรมการใช้ฐานข้อมูลตลอดทั้งปีเราเสียงบประมาณไปเยอะนะคะกับฐานข้อมูลแต่การใช้ทำอย่างไรให้คุ้มค่าเราก็อบรมฟรีทั้งปีค่ะนะคะใครจะเข้ากันกี่รอบก็ได้นะคะถัดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราทำงานเชิงรุกนะคะเข้าไปหาคณะ ไปพบอาจารย์ตามคณะไปพบผู้บริหารทำจดหมายนะคะบอกขอให้บรรจุหัวข้อการอบรมการใช้ฐานข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเลยได้ไหมเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชานะคะระเบียบวิธีวิจัยก็ได้ นะคะตอนนี้เราก็ได้รับการตอบรับจากคณะแล้วนะคะหลายคณะบรรจุไว้ในตารางสอนทุกปีเขาก็จะแจ้งตารางสอนออกมาว่าช่วงนี้นะวันนี้เวลาเท่านี้นะคะอย่างนี้เป็นต้นถัดไปเลยนะคะมีระบบแจ้งเตือนครบกำหนดส่งผ่านทางอีเมลนะคะก็เป็นการบอกอีก2 วันข้างหน้าหนังสือที่ท่านยืมไปจะครบกำหนดส่งแล้วนะหรือใครมีค่าปรับแล้วระบบก็จะแจ้งเตือนนะคะถัดไปเลยนะคะ บริการเชิงรุกอีกอันหนึ่งบางคนบอกมาอยู่มอตั้งนานแล้วไม่มีแม้กระทั่งบัตรสมาชิกห้องสมุดเรายกทีมเห็นไหมคะเดินถือลากกันไปนะคะแล้วก็ ไปถึงคณะเลยใครไม่มีบัตรเชิญมาทำบัตรเราไม่ได้ไปเดี่ยวเราเอาเจ้าหน้าที่จากศูนย์คอมพิวเตอร์ไปด้วยใครยังไม่มี username password เจ้าหน้าที่ศูนย์คอมออก username password ให้ตรงนั้นเลยนะคะในขณะเดียวกันเราก็แนะนำการใช้บริการไปด้วยในตัวนะคะก็ไปบอกว่าเรามีบริการอะไรบ้างนะคะถัดไปเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ก็เข้าห้องประชุมนะคะหรือบริการแนะนำกันเป็นกลุ่มๆก็ได้นะคะถัดไปเลยนะคะ แล้วก็บริการออนไลน์นะคะนี่เราพยายาม push การให้บริการอยู่ในโลกของออนไลน์นะคะเราพยายามดัน URL ตรงนี้ให้อยู่ในใจของทุกคนนะคะถัดไปเลย นี่คือเว็บไซต์ของเรานะคะแล้วเนื่องจากไม่มีเวลาเท่าไหร่ในการนำเสนอถัดไปเลยนะคะเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่เป็นแนวไอเดียใหม่สำหรับการออกแบบเว็บไซต์สังเกตดูนะคะไม่ได้มีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้บริการ เราจะไม่เห็นรูปอะไรที่ผู้ใช้บริการไม่อยากรู้นะคะไม่มีรูปภาพกิจกรรมของสำนักหอสมุดไม่มีบอกว่าวันนี้ใครมาดูงานไม่มีบอกว่าวันนี้ผอ.ทำอะไรไม่มีบอกว่าวันนี้ใครฝ่ายไหนประชุมเห็นไหมคะไม่มีเลยมีแต่ข้อมูลที่ผู้ใช้บริการต้องการเป็นข้อมูลทางด้านวิชาการล้วนๆนะคะนี่คือคอนเซ็ปต์ใหม่สำหรับการออกแบบเว็บไซต์นะคะถัดไปเลยนะคะถัดไปอีกค่ะนะคะ เสร็จแล้วเรามีเป็นวิดีโอ on demand ที่ นะคะเนื่องจากเราดูแล้วว่าวิดีโอสื่อวิดีโอที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีคนมายืมใช้ยืมแผ่นไปเครื่องเสียแผ่นเสียแผ่นมีปัญหาเปิดไม่ได้นะคะ ไม่เกิดการใช้งานเราก็เอามาให้บริการในรูปของออนไลน์นะคะปัจจุบันอาจารย์เวลาสอนก็มาดึงวิดีโอจากเว็บไซต์เราไปสอนนะคะมอบหมายให้เด็กไปศึกษาด้วยตนเองนอกเวลาราชการนะคะก็เดี๋ยวมีตัวเลขให้ดูนะคะถัดไปเลยนะคะ ถัดไปอีกเลย นะนี่เป็นลิงก์นะคะบริการออนไลน์ต่างๆนะคะซึ่งก็คงไม่ขอลงรายละเอียดในที่นี้เดี๋ยวถ้าท่านใดมีเวลาลองเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์เราได้นะคะไปอีกค่ะ ถัดไปนะคะถัดไปเลยค่ะ ในเรื่องของการเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับผู้ใช้ เราตระหนักดีว่าไม่มีช่องทางไหนนะคะเพียงช่องทางเดียวที่จะเข้าถึงกับทุกคนได้เพราะฉะนั้นเราใช้ทุกช่องทาง นะคะเราเคยนั่งนับกันเนี่ยเรามีประมาณ10กว่าช่องทางนะคะขอดึงมาสั้นๆแล้วกันเอา NU Mail นะคะก็เพียงส่วนน้อยที่คนในมหาลัยจะใช้ NU Mail นะคะเราก็ใช้จดหมายข่าวต่อไปเลยนะคะบันทึกข้อความซึ่งทำกันเป็นรูทีนผ่านเว็บไซต์นะคะถัดไปคือ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ mono.com อันนี้เป็นเว็บที่คนมน.ทุกคนรู้จักนะคะเด็กนิสิตทุกคนจะเข้าไปรวมตัวกันที่เว็บไซต์ mono.com จบไปแล้วเป็นศิษย์เก่าจบไปหลายปีก็ยังมาอยู่ที่เว็บไซต์ mono.com นะคะเราก็เข้าไปติดตามข่าวสารตลอดเวลาถัดไปเลยนะคะนี่เป็นตัวอย่างหน้าเว็บที่เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะทำให้เกิดสีสันดึงดูดผู้คน นะคะถัดไปเลยนะคะ ถัดอีกค่ะ เราเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมจากผู้ใช้บริการเชิญผู้บริหารทุกคณะมาคุยว่างบประมาณที่เรามีอยู่เนี้ยนะคะเราจะซื้อขายข้อมูลวารสารเนี่ยเราจะใช้แบบนี้คณะเห็นด้วยไหม นะคะเรายกเลิกการบอกรับวารสารตัวปริ้นทั้งหมดเท่าที่เราบอกรับได้คณะเห็นด้วยไหมคะคณะเห็นด้วยเงินไม่ได้ไปไหนเราจะไปซื้อ database ให้คุณเราไปซื้อ e-journal ให้คณะเห็นด้วยไหมคณะเห็นด้วย นะคะทุกอย่างคณะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจถัดไปเลยนะคะแม้กระทั่งนิสิตเราจัดสรรงบประมาณให้นิสิตด้วย 30% ในการเสนอรายชื่อหนังสือ เด็กนิสิตอยากอ่านอะไรเสนอมาเลยเราซื้อให้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือเรียนขอให้เขาจะอ่านเขาอยากอ่านเราซื้อให้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กนิสิตก็ happy มีส่วนร่วมในการเสนอรายชื่อนะคะถัดไปเลยนะคะ ช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนนะคะเรามีหลายช่องทางนะคะนี่เป็นตัวอย่างเว็บบอร์ดอีเมลตู้แดง นะคะแล้วเราเน้นตรงที่ว่าข้อร้องเรียนต้องได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะปัจจุบันข้อร้องเรียนเรา
เรา
ปีนี้ยังไม่ได้ยินเลย
ไม่เข้าเว็บบอร์ดแต่ว่าเรา PWD กับศึกษาเราก็เข้าเฟซ
นะคะลดหายไปน้อยลงมาเรื่อยๆนะคะเพราะเรา
บุ๊ก
take action เร็วมากนะคะถัดไปเลยนะคะ
แล้วก็อีเมลเรารับอยู่
ถัดไปค่ะนะคะในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการทำงานนะคะทำให้กระบวนการทำงานหลายอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็เสร็จสิ้นได้รวดเร็วงานธุรการทำอยู่ที่จุดเดียวนะคะการพัฒนาสื่อนะคะเมื่อก่อนสื่อ
แล้ว เดี๋ยวนี้เฟซบุ๊ก
ตรงนี้ซื้อวารสารตรงนี้ซื้อฐานข้อมูลตรงนี้ซื้อหนังสือตอนนี้เราไม่ต้องซื้อจุดเดียวนะคะถัดไปเลยนะคะงานการเงินก็คุมงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นงานบริการทุกอย่างไม่แยก นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นปัญหาของงานบริการในภาพรวมนะคะพอแยกปุ๊บเราไม่เห็นละนะคะว่าตรงจุดนี้มีปัญหาก็ไม่ได้รับการส่งต่อนะคะเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะไปเลยนะคะอันที่หนึ่งคือโปรแกรมสแกนบัตรของผู้เข้าใช้บริการพัฒนาเองทั้งหมดนะคะโปรแกรมที่พูดถึงต่อไปนี้เราพัฒนาเองทั้งหมดถัดไปเลยนะคะ ลงทะเบียนอบรมออนไลน์นะคะถัดไปนะคะ จองห้องศึกษาค้นคว้ากลุ่มก็จองแบบออนไลน์ได้นะคะถัดไปนะคะอันนี้เป็นการแจ้งปัญหาการใช้งานเว็บไซต์แบบออนไลน์อยู่ตรงไหนที่ใดในโลกนี้ใช้แล้วมีปัญหาอีเมลมาบอกเราเราจะแก้ให้ทันทีนะคะถัดไปเลยนะคะการวิเคราะห์การอ้างอิงนะคะ citation analysis ผู้ใช้บริการไม่ต้องยกหูโทรศัพท์ค่ะแค่กรอกแบบฟอร์มผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์เราท่านจะได้รับการตอบกลับผ่านอีเมลนะคะโดยเร็วที่สุดถัดไปเลยนะคะการตรวจสอบค่า impact factor นะคะถัดไปค่ะ การสอบถามปัญหาก็จะมีบรรลักษ์ที่ตอบนะคะกระทู้ตรงนี้ทุกวันนะคะถัดไปเลยนะคะ Lost and found ค่ะเรามีคนมาลืมของไว้เยอะมากและไม่รู้จะตามหาตัวเจ้าของอย่างไรก็ขึ้นเว็บไซต์นะคะก็มีรูปมีอะไรให้เห็นชัดเจนลืมไว้ตรงไหนวันที่เท่าไหร่นะคะถัดไปเลยนะคะ
ก็ดีแล้วอันนี้
นะคะโปรแกรมจัดซื้อหนังสือออนไลน์ค่ะนะคะทุกมหาวิทยาลัยมีการจัด book fair นะคะจัด book fair ทุกปีทุกมหาวิทยาลัยเจอปัญหาเหมือนกันคือในเรื่องของหนังสือล่าช้าการจัดส่งหนังสือล่าช้าการใช้งบประมาณเกินที่งบตั้งไว้นะคะปัญหาเยอะแยะมากมายเราก็พัฒนาโปรแกรมนี้มานะคะใช้ในการจัดงานก็ทำให้เราใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้หนังสือเร็วไม่เก่านะคะไม่ซ้ำซ้อนถัดไปเลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะหน้าจอโปรแกรมที่ทำให้เห็นสรุปการจัดซื้อหนังสือนะคะแยกตามคณะถัดไปเลยนะคะแล้วก็สรุปการใช้จ่ายงบประมาณแยกตามคณะคณะไหนใช้เงินครบแล้วเราก็ตัดนะคะแล้วก็ไม่สั่งซื้อให้ต่อไปนี้เป็นต้นถัดไปเลยนะคะ ซาออนไลน์นะคะเราใช้ในเรื่องของการประกันคุณภาพนะคะผู้ประเมินถัดไปเลยนะคะ ผู้เก็บรวบรวมตัวบ่งชี้สามารถนำหลักฐานตัวบ่งชี้เก็บไว้ในตัวโปรแกรมผู้ประเมินถัดไปเลยนะคะก็สามารถเข้ามากรอก ตรวจประเมินจากเว็บไซต์ได้เลยนะคะท่านสามารถประเมินก่อนที่จะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยก็ได้นะคะถัดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วมีตารางสรุปแบบ real time นะคะในระหว่างที่ท่านประเมินคะแนนก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามจริงนะคะตามที่ท่านคีย์เข้าไปถัดไปเลยนะคะ อันนี้ฐานข้อมูลครุภัณฑ์ค่ะเราประยุกต์เอาบาร์โค้ดมาใช้ด้วยนะคะตอนสำรวจครุภัณฑ์ประจำปีก็เอา barcode reader ค่ะเดินยิง นะคะยิงเข้าไปในตัวระบบเสร็จแล้วก็ print out เป็น report ส่งไปที่มหาวิทยาลัยได้เลยทันทีนะคะถัดไปเลย อันนี้เป็นในตัวอย่างนะคะโปรแกรมฐานข้อมูลครุภัณฑ์นี่เป็นฐานข้อมูลทางการเงินนะคะช่วยในเรื่องของการปริ้นฎีกานะคะถัดไปเลย ฐานข้อมูลบุคลากรนะคะผู้บริหารสามารถเช็คดูภาระงานของทุกคนได้เลยแล้วก็สามารถที่จะสรุปวิเคราะห์ดึงออกมาเป็น portfolio ของแต่ละคนได้นะคะถัดไปเลยนะคะ ข้อมูลสถิติการใช้บริการของเรานะคะเดี๋ยวเว็บนี้เราจะทำต่อจะมีรายละเอียดอีกเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้เราเป็นสถิติในเรื่องของการเข้าใช้บริการการยืมหนังสือนะคะก็เรียกดูได้นะคะถัดไปเลยนะคะ ถัดไปอีกนะคะ การอันนี้คือสำคัญที่สุดคือการสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการทำงานนะคะ เมื่อก่อนเราบอกแล้วว่าการสื่อสารระหว่างผู้ปฏิบัติงานเนี่ยไม่ดีก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหานะคะในเรื่องของการปฏิบัติงานเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสร้างวัฒนธรรมใหม่ค่ะตรงไหนมีปัญหานะ stakeholder ผู้มีส่วนร่วมนัดคุยหารือกันแก้ปัญหาเลยโดยที่ผู้บริหารไม่ต้องลุกขึ้นมาบอกว่าเอานัดประชุมนะคะแต่ละจุดสามารถเรียกประชุมหารือนำเสนอปัญหาแล้วช่วยกันคิดวิธีแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองณจุดนั้นถัดไปเลยนะคะ เห็นไหมคะอันนี้บริการฝั่งเมื่อกี้คือฝ่ายพัฒนานะคะอันนี้ฝ่ายบริการหนุ่มไอทีเขาก็สไตล์ของเขาไม่ต้องมีทางการค่ะนะคะตรงโต๊ะทำงานหันเก้าอี้ชนกันคุยกันได้แล้วนะคะถัดไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นตอนที่เราติดบาร์โค้ดครุภัณฑ์นะคะก็ระดมกำลังก็ช่วยกันทำนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องให้ผู้บริหารมาขับเคลื่อนนะคะถัดไปเลยผลการดำเนินงานเป็นยังไงคะนะคะก็เราประจักษ์ด้วยสายตาว่าผู้ใช้บริการก็จะค่อนข้างคึกคักนะคะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพถัดไปเลยนะคะลองดูข้อมูลเชิงปริมาณนะคะถัดไปเลย ตัวเลขเราหยุดได้ไม่ให้ลดลงไปอีก 200,000 ถูกไหมคะเราหยุดได้นะคะเห็นไหมคะจากปี 50 เราหยุดได้ค่ะนะคะปี 51 ไม่ให้ลดลงไปละแต่กลับดีดขึ้นก็ค่อยดีดขึ้นนะคะเราก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเลขนะคะยังพุ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ เป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะคะถัดไปนะคะ สถิติการยืมเป็นไงคะ ก็ดีขึ้นถูกไหมคะสถิติการยืมก็ดีขึ้นนะคะถัดไปเลยนะคะ สถิติการเข้าใช้เว็บไซต์นะคะ เห็นไหมคะก็คือดูถ้าดูจำนวนเพจโหลดก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะดู Unique Visitor ตัวเลขก็เป็นไปในขาขึ้นทุกหมวดนะคะถัดไปเลยนะคะ สถิติการดูวิดีโอออนไลน์ นะคะเป็นไงคะก็ double เลยตั้งแต่ปี 52 ขึ้น 53 นะคะถัดไปเลยค่ะ นะคะการปรับลดขั้นตอนการทำงานทำให้เรามีหนังสือใหม่ออกให้บริการทุกวันจากเดิมหนังสือใหม่ออกอาทิตย์ละครั้ง ตอนนี้ทุกเช้ามีหนังสือใหม่เข็นออกมาให้บริการถัดไปเลยนะคะ Quick Catalog Quick Catalog คือหนังสือที่ยังไม่พร้อมออกให้บริการแต่ถ้าผู้ใช้บริการต้องการไปบอกที่เคาน์เตอร์ยืนรอ10 นาทีเดี๋ยวหนังสือออกมานะคะถัดไปเลยนะคะอีเมลนะคะการตอบสนองจากผู้ใช้บริการก็มาชื่นชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เรานะคะถัดไปเลยนะคะ เราอยู่ในกระแสของเว็บบอร์ด mono.com อยู่ตลอดเวลานะคะเข้าไปลองพิมพ์คำว่าสำนักหอสมุดเราก็จะได้กระทู้จากเว็บไซต์นี้ออกมาเรื่อยๆนะคะอยู่ในกระแสการพูดคุยของเด็กนิสิตของมหาวิทยาลัยเรานะคะถัดไปเลยนะคะ ถัดไปเลยค่ะนะคะนี่ก็คือตัวอย่างกระทู้แล้วก็นำมาซึ่งรางวัลนะคะคุณภาพการให้บริการจากกพรนะคะซึ่งตอนที่เราปรับปรุงกระบวนการทำงานหลายๆอย่างเราไม่ได้คาดหวังถึงรางวัลใดๆนะคะ ถัดไปเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดSciDirect ก็ให้รางวัล Top Usage Award ในกลุ่มมหาวิทยาลัยขนาดกลางนะคะซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนว่าคนก็ใช้ฐานข้อมูลมากขึ้นด้วยถูกไหมฮะเพราะ SciDirect คือเขาดูสถิติการใช้นะคะตัวเลขเราก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้น ก็ขอจบด้วยสไลด์ตรงนี้นะคะทุกครั้งที่เราอบรมนิสิตเราก็จะฝากนิสิตว่าขอฝาก URL นี้ ไว้เป็น URL ที่2ในใจของทุกคนรองจาก Google นะคะเพราะฉะนั้นเราคิดใหญ่ค่ะ นะคะ Think big start small อย่างที่ท่านอธิการบดีพูดเราเริ่มจากการค่อยๆสอดแทรก information ไปกับเด็กนิสิตที่เข้ามาอบรมเป็นคลาสเล็กๆแล้วเราก็จะบอกเขาทุกครั้งว่า ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าต้องการจะค้นหา ข้อมูลที่เกี่ยวกับด้านวิชาการขอให้มาที่ URL เราก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่สำคัญ ของคำว่า customer focus ผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมาก อันที่สองผมคิดว่านี่คือการที่เข้าใจจุดประสงค์จริงๆ ของการที่มีหอสมุดอยู่ หอสมุดไม่ใช่เป็นที่ที่เพื่อต้องการแค่ความสวยงามผมแค่ทันทีที่เราเข้าใจถึง mission หลักของเราปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดเป็น strategy ที่ใช้ก็คือเรื่องของ think out of the box การคิดนอกกรอบผมเชื่อหลายคนคงนึกไม่ออกว่าจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น แล้วก็เช่นเดียวกับเรื่องแรกคือการเอา IT ICT เข้ามาช่วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ตรงเวลาดีมากผม